สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม เราเคยมีรอยยิ้ม ยิ้มให้กันยังจำได้ไหม เจอคนไทยที่ไหนก็ยิ้มให้กัน เราเคยมีน้ำใจบ้านเราเหมือนเมืองในฝัน อยู่ที่ไหนสุขใจทั้งนั้นบ้านคนไทย จนไม่นานมานี้เหมือนมีลมแห่งความขัดแย้ง คอยพัดความแห้งแล้งเข้ากลางใจ ลมยังคงพัดพาความสุขและความสดใส กับรอยยิ้มจากใจคนไทยไม่มีเหลือ ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ลองมองดูดอกไม้ หลายพงพันตระการต่างสี ในสวนเดียวกันนี้ คลาเคล้าไป มันจึงดูงดงามเพราะความที่ต่างความหมายแต่ก็สวยแตกต่างกันไปไม่เดียดฉัน ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม เรายังมีหนทางที่เราต่างยังมีน้ำใจ ยังคงไม่สายหากเริ่มวันนี้ เราจะผ่านเรื่องราวที่มันบาดใจ ไปด้วยดี ยังมีความหวังกลับมาสดใส ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ช่วยกันร้องนะครับ ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คือน้ำใจที่แน่นหนัก คือความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ของเราจงคืนกลับมาคืนกลับมา รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น กลับมาเป็นไทยสงบดังเดิม คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม เมืองไทยสงบดังเดิม กลับมาเป็น เมืองไทยสงบ ดังเดิม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนัท เอ เอฟ มากเลยนะครับ Natthew ของเราเนี่ยนะครับขอเสียงแฟนคลับของ Natthew หน่อยครับ ครับ Natthew ครับวันนี้บรรยากาศในพิธีเปิดของเราเนี่ยตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นครับตอนเดินมาตื่นเต้นแต่ว่าพอขึ้นมาบนเวทีแล้วรู้สึกอบอุ่นมากกว่าครับผม
ครับ ได้ข่าวว่า Natthew เตรียมช้อปปิ้งเลยใช่ไหมครับ
เตรียมมาบ้าง <laughs> เตรียมเดี๋ยวเดินเข้าไปดูซะหน่อยครับผม
ครับข้าวของเครื่องใช้นี่เยอะมากเลยอย่างพี่นพเองเข้าไปเนี่ยนะครับแนะนำผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดตัวเนี่ยประหยัดมากผืนละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ
ว้าว
ผู้ค้าที่ย่านราชประสงค์เขามาออกบูธเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แล้วซึมซับน้ำไม่ได้เนี่ยให้นำบัตรเอามาคืนได้นะครับ
โอ้โหขนาดนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ
รับรองประกันของแบบผ้าเช็ดตัวนี้ดีจริงๆครับผม
ดีครับทุกอย่างเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ราคาธงฟ้าแล้วก็เป็นการช่วยผู้ประกอบการด้วยนะครับ
ครับผม
งานของเรามีถึงวันที่ ยี่สิบห้า นัดอยากจะฝากบอกถึงแฟนคลับยังไงบ้างหรือว่าพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับผมก็งานมีมีตั้งหลายวันนะฮะวันนี้ก็เป็นแค่วันเดียวยังมีอีกหลายวันมากก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมให้มาเที่ยวชมนะครับเดินงานธงฟ้านะครับผมรับรองว่าจะได้ของใช้ติดมือติดไม้ไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่ของราคาแพงอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วยังได้ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยทางการเมืองมาอีกด้วยนะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับคนที่อยู่ในงานตอนนี้นะครับผมกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปเชิญชวนนะครับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเที่ยวชมงานธงฟ้ากันได้ครับผมอยากจะขอเชิญชวนครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Natthew เอ เอฟ ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ Natthew ครับ
ขอบคุณครับผมขอบพระคุณมากครับ
การแสดงชุดเปิดงานของเรานะครับก็เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความสามัคคีอย่างมากทีเดียวนะครับในช่วงนี้